เพิ่งไปลากมาเมื่อคืน <laughs> พอดีว่าชอบมากเลยค่ะ มันมันเป็นแวนแล้วก็เป็นสไตล์ที่แบบดูคลาสสิกดีค่ะ แล้วก็มันไม่ค่อยมีอ่ะ หายาก คือออมเป็นคนชอบรถแบบแปลกๆเนาะ สวัสดีค่ะ ชื่อออมนะคะ วันนี้จะพามาดู เค อี สามหก van ค่ะ เพิ่งไปลากมาเมื่อคืน <laughs> พอดีว่าชอบมากเลยค่ะ มันมันเป็นแวนแล้วก็เป็นสไตล์ที่แบบดูคลาสสิกดีค่ะ แล้วก็มันไม่ค่อยมีอ่ะ หายาก คือออมเป็นคนชอบรถแบบแปลกๆเนาะ น่าจะเหมือนตัวเองเนี่ย เมื่อคืนไปลากมาให้น้องที่รู้จักกัน ไปลากมาจากลพบุรีค่ะ สามียังไม่รู้เลยค่ะ
อันนี้แอบหลัวแต่ง
แอบรู้แต่งค่ะพี่
อ๋อ
เดี๋ยวพามาดูคันนี้ว่า ออมได้มาเนี่ย มันมันเดิมๆ แล้วก็ตัวถังก็บางนะคะ สีก็ตามสภาพแหละมันสี่สิบกว่าปีละ
อันนี้ที่คิดไว้เราจะต้องทำอะไรบ้างครับ
อันดับแรกออมว่าจะทำสีก่อนนะพี่ สีเนี่ยคิดว่าตอนแรกอยากได้สีดำเอาแบบเงาๆเลย แต่ว่าคิดไปคิดมาสีครีมดีกว่าค่ะ ออกแบบสีงาช้างเนี่ยนิดนึงสีขาวแบบครีมครีมอะค่ะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
เออ ก็น่าจะทำสีก่อน เสร็จแล้วก็ภายในเบาะเบาะที่เห็นก็คือเป็นเบาะเดิมตอนด้านด้านโน้นนะคะ
มีเครื่องเสียงด้วย
อันนี้เครื่องเสียงคือเขาเขาให้มาตั้งแต่แรก อันนี้คือขับได้นะพี่ ขับได้ปกติ แอร์ก็เย็นปกติ คือคือเจ้าของเดิมเขาใช้ใช้อยู่อะค่ะ ขับ อยู่แถวบ้าน
ขับได้ขับได้แต่เบรกไม่ได้
เบรกได้เบรกได้ เอาเท้าลงมาแล้วแบบ <laughs> กรืดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เออได้อยู่พี่
อะฮะ
ก็กะว่าจะทำภายใน ทำเบาะใหม่ คิดไว้ก็น่าจะแบบสีแดงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ที่คิดไว้
อืม ที่คิดไว้แต่ไม่รู้ว่าจะยังไง ก็ล้อค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ จริงๆก็ทำน่าจะทำทั้งคันอ่ะพี่
ก็น่าจะอย่างงั้นแหละ
เออ เพราะว่า
ดูสภาพแล้ว
น้องก็แบบ เนาะหลายขวบแล้วไม่ใช่น้องแล้วเป็นปู่แล้ว
อืม
ลองดูห้องเครื่องไหมพี่
อืม ยกไหวด้วย
เบาไม่หนัก ก็
เครื่องยนต์ทำอะไรบ้าง
ว่าจะ ต้องเก็บอะค่ะ ทำให้มันสวย อืมแต่อาจจะ <laughs> ทีหลังก่อน
เอาภายนอกก่อน
ค่อยๆทำทำภายนอกก่อน ทำจุดที่มันเห็นภายนอกก่อนค่ะ
อืม
อันนี้ก็ อาจจะต้องเก็บพวกเนี่ยรายละเอียดตรงเนี้ย อย่างข้างในเนี่ยเจ้าของเดิมเขาก็แบบ
โอ้โฮ อะไรเนี่ย
<laughs>
นี่มันงานนวัตกรรมใหม่นี่
เออ
ฟิวเจอร์บอร์ด
เป็นดีเป็นดีไซน์เขาอะมั้งพี่
อ๋อ
เขาเขาใช้งานเนาะ แล้วก็อันนี้กระจกเขาเรียกกระจกอะไรพี่อย่างเงี้ย
นี่ไม่แน่ใจ
หนูว่าหนูจะไม่เปลี่ยนหนูจะไว้อย่างเงี้ยแหละ
อา สวยดีๆได้อยู่
เออเออมันมันเก๋ดีอะ แล้วก็เครื่องเสียงก็คงเอาไว้ก่อนยังไม่ทำหลังสุดเลยเพราะมันฟังได้อยู่
อา
แอร์ก็หนูสตาร์ทให้ฟังไหม
มีสตาร์ตด้วย
หรือว่าจะดูข้างในก่อนเบาะหลัง
อา ฉันบอกหลัง
เนาะดูเบาะหลังก่อน อันนี้เวลาขึ้นก็ขึ้นทางนี้ นี่นะ เบาะมันสไลด์ได้เลื่อนมาได้หนูเลื่อนมาแล้วล่ะ ขึ้นไปก็ขึ้นไม่ยากเดี๋ยวถอดหมวกแป๊บนึงนะคะ
อุ๊ย
อ่ะ นี่ค่ะ
ผู้หญิงนั่งได้
ก็นั่งได้อยู่สบายผู้ชายก็นั่งได้
ผู้ชายอาจจะลำบากนิดหนึ่ง
เอออาจจะลำบากนิดนึงถ้าตัวยาวเนาะ นี่
อืม โอเค เหมาะสม
พอสม เปิดเปิดหนูหน่อย
ออกได้ไหม?
<laughs> เปิดเปิดหนูหน่อย อ่ะ เรียบร้อยค่ะนี่คร่าวๆรถที่ลากมาเมื่อคืนนี้จากลพบุรีค่ะวานให้น้องไปลากมาให้ซื้อโดยที่ไม่บอกสามี แอบ
แอบหลัวแต่ง
แอบหลัวแต่งค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบหน้าออมจะพา Corolla KE สามหกของออมไป เปลี่ยนทำสีใหม่ เป็นสีขาวครีมค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะรอบหน้ารอบนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ